สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ ในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะครับ ทุกการ
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับ
ใช่ครับ ครับผมก็วันนี้นะครับ ผมมนชัยลลิตอุไรนะครับ
ผมกิติครับ
ก็จะมาทำหน้าที่ตอบคำถามนะครับ ทุกคำถามที่เพื่อนๆส่งกันเข้ามานะครับ
ครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรม DETI ศูนย์ฝึกอบรม solidworks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รองรับธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรมแบบครบวงจร สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมมีคำถามในส่วนของ
ครับ
Simulation ครับพี่
ครับ
ก็คือเวลาที่เราคำนวณอุณหภูมิเนี่ย
ครับ
ผมมักจะเจอปัญหาก็คือคำนวณและไอตัว Thermal ตัวนี้มันมีค่าที่ติดลบครับ
ครับ ผลของการคำนวณนะครับได้อุณหภูมิที่ติดลบ
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เวลาเจอปัญหานี้ผมก็จะงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ
อือฮึ ครับ
แต่ก็ทดลองไล่มาไล่ไปแล้วครับนะครับ จากปัญหาที่ลูกค้าถามเข้ามาเนี่ย โดยมากแล้วปัญหาที่วิเคราะห์จะเป็นลักษณะของ transient
อือฮึ
นะครับก็คืออุณหภูมิเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา
ครับ
นะครับ ที่เกิด ปัญหานี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าเราเซตเงื่อนไขของเขาเรียกว่า initial condition ผิด
ครับ
นะครับ
Initial condition ครับ
ครับผม เดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ชิ้นงานเป็นแท่ง เหล็กแท่งหนึ่งง่ายๆนะ
ครับ
สมมุติว่า อุณหภูมิเริ่มต้นเนี่ยของชิ้นงานเนี่ย ที่อุณหภูมิ 250 แล้วเราก็ปล่อยให้มันเย็นตัวลงที่อุณหภูมิปกติ
อือฮึ ครับผม
นะครับ ปกติเนี่ยเวลาที่เรากำหนดเรื่องของ initial condition ในส่วนของอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นลักษณะเป็นผิวชิ้นงานอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วน การถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ ผมสมมุติว่าเป็นลักษณะของการพาความร้อนนะครับก็คือ convection
ครับ
นะครับค่าสัมประสิทธิ์การพาความร้อน นะครับ แบบ เขาเรียกว่า natural convection นะครับก็คือเราไม่ได้ใช้พัดลมเป่าช่วย
อือฮึ ครับก็คือนี้ปล่อยไว้เฉยๆเองครับผม
ปล่อยเย็นตัวเฉยๆเลยในอากาศ
ครับ
นะครับ แล้วก็ อุณหภูมิห้องนะครับอุณหภูมิ
อุณหภูมิห้องเรากำหนดไว้ที่เท่าไหร่
35 องศาซี
35องศาเซลเซียส
ครับผม
ครับผม
นะครับ ทีนี้ในส่วนของ transient นะครับ เวลาเราเซตเนี่ย จะไปในส่วนของด้านบนนี้นะครับ คลิกขวาเลือก property นะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของ transient ก็คือใส่เวลาที่เราจะทำการคำนวณนะครับแล้วก็
อือฮึ ครับ
time incremental นะครับก็คือเหมือนกับว่า เราจะคำนวณทุกๆกี่วินาที
กี่วินาทีอ่าฮะ
นะครับ
ครับ ก็คือเป็นถ้ายิ่งเยอะก็คือจะได้ค่าค่อนข้างมาก
จะได้ค่าที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ผลการคำนวณก็จะ
ใช่ไหมครับ อือฮึ ใกล้เคียงใช่ไหมครับก็จะมีความใกล้เคียง
ถูกต้องมากขึ้น นะครับ
ครับผม
นี่ผมคำนวณมาแล้วนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ครับ
ก็ดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ
ดู result ของมันนะครับ
จะเห็นว่า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะอันนี้วินาทีที่ 0.5 แล้วนะโทษที
0.5 ครับผม
เดี๋ยวผมแบ็กกลับไปที่วินาทีแรกครับ
ครับ อันนี้ก็คือเราช่วง scope ที่เราคำนวณเนี่ยคือประมาณ60วิ
60 วินะครับเนื่องจากว่ามันเป็น
ครับผม
transient เราสามารถที่จะไล่ดูได้นะครับ
อืม ครับ
อันนี้เริ่มต้นใช่ป่ะที่
ไล่ดูการเปลี่ยนแปลงครับผม
0.25 ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ช่วงเวลาแรกเลยเนี่ยเราก็เห็นละ
อือฮึ
result มันเนี่ย
ครับ
มันมีอุณหภูมิที่ติดลบ
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าผม section ดูเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับอันนี้ผมดู
อืม
plane front นะ
ครับ
แล้วก็โอเคปุ๊บ จะเห็นว่า ทำไมอุณหภูมิของชิ้นงานด้านในเนี่ย
มันเย็น
มันเย็น
ใช่ครับติดลบด้วยอืมครับพี่
ติดลบด้วย นะครับทำไม
ซึ่งมันผิดนะมันผิดปกตินะครับพี่
มันผิด หลัก
อืม
ฟิสิกส์หลักธรรมชาติเลย
ครับ
นะครับจริงๆเนี่ยชิ้นงานที่อุณหภูมิ เท่าไหร่ก็ได้เนี่ย
อืมครับ
อุณหภูมิด้านในชิ้นงานเนี่ยมันต้องร้อนกว่าด้านนอก
มันต้องอ่า ครับ
นะครับ ร้อนกว่าอุณหภูมิที่อยู่รอบๆตัวมันนะครับ
ครับ
สิ่งที่ผิดนะครับที่บอกไว้ตั้งแต่แรกคือเรื่องของการกำหนด initial condition
ครับ
นะครับ ในการกำหนด initial condition ควรจะเลือกเป็น body
อืม
นะครับไม่ควรที่จะเลือกเป็น face
เฟส เพราะเมื่อสักครู่เราเลือกเป็น3 face ตัวนั้นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ
ควรจะเลือกเป็น body นะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็250องศา C นะครับ
ครับ
เงื่อนไขอื่นเหมือนกันนะครับเรื่องของการถ่ายเทความร้อนโดยการพาครับ
ครับ
ลองดูผลอันนี้เป็นยังไง เป็นไงต่างกันไหม
อืม ต่างครับ
จากอุณหภูมินะครับเริ่มต้น250 นะครับ
อือฮึ
นี่ผมเร่งไปที่ วินาทีไหนดีท้ายสุดเลยไหม
ลองดูท้ายสุดก่อนครับ
ที่วินาทีที่60เลยแล้วกัน
ครับ
นะครับ
อืม
เห็นอะไรไหม
อ่า
อุณหภูมิด้านในเนี่ยต้องสูงกว่าด้านนอกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะการพาความร้อนนะครับ การถ่ายเทความร้อนจะเริ่มที่ผิวด้านนอกของตัวงาน
ครับ อือฮึ
นะครับถ้าอย่างเงี้ยโอเคถูกต้อง
ครับ
นะครับผลการคำนวณถูกต้อง
อืม
นะครับ ทีนี้ผมแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องของ
ครับพี่
การถ่ายเทความร้อนเนี่ย
อือฮึ
ค่าคุณสมบัติของวัสดุเนี่ยมันควรจะมีค่าอะไรบ้าง
อ่าครับ
นะครับคือถ้าเกิดคุณไม่มีค่าพวกนี้มันก็ทำการคำนวณให้เราไม่ได้
คำนวณไม่ได้อ่าใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับในส่วนของวัสดุเนาะที่เราจะต้องมีการกำหนดค่าเข้าไปนะครับ
ใช่ ผมเปิดตัว Apply Edit Material ให้ดู
อ่าครับพี่
นะครับ
ก็คือไอตัวที่เราทำการใส่วัสดุเข้าไปเนี่ยแหละนะครับ
ในส่วนของการวิเคราะห์ Thermal นะครับค่าที่จะต้องมี นะครับ ค่า density
อืมค่า density ครับ
นะครับ density
อ่า
ค่า thermal conductivity ค่าการนำความร้อน
ครับ อือฮึ
นะครับ แล้วก็สำคัญมากสำหรับการวิเคราะห์ปัญหาที่เป็นลักษณะ transient
อือฮึ
นะครับ
ครับพี่
ก็คือค่า specific heat
อืมครับ
ถ้าไม่มีนะครับคุณจะไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ปัญหาแบบ transient ได้เลย
ทางเสียงได้ครับพี่
นะครับอันนี้สำคัญ
อือฮึ
นะครับ
ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะ ช่วยนะครับช่วยตอบปัญหาผู้ที่เจอปัญหานี้อยู่
ใช่ ครับอุณหภูมิติดลบเนี่ยพวกนี้นะครับเกิดจากการกำหนดค่าที่ผิดนะครับอืมโอเค
นะครับ โอเคครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับมาให้พวกเราดูกันเรื่อยๆ นะครับ
พบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับตั้งแต่4โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ